ผมเชื่อว่าในทุกๆเกมเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยก็ต่างช่วยให้ผู้เล่นเล่นเกมได้เก่งขึ้น หรือว่าสะดวกขึ้นนั่นเอง และสำหรับเกมที่จับผู้เล่นโยนลงทะเลแบบ Tarkov เนี่ย การรู้แล้วก็เข้าใจถึงเทคนิคบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะช่วยชีวิตคุณได้เหมือนกัน และวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคและ mindset ที่ผมได้เรียนรู้บางส่วนจากการเล่น 3,000 ชั่วโมงนะครับที่อาจจะมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้คุณรอดได้มากขึ้นครับ มาถึงเทคนิคแรกนะครับที่ควรจะรู้เนี่ย ก็คือการฝึกจำ map นะครับ การจำ map การจำจุดเกิดต่างๆเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในเกม Tarkov นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มี minimap มาให้เราดูนะครับ ยกตัวอย่าง map นี้นะครับก็คือ map Woods ซึ่งเป็น map ยอดนิยมเลยที่เด็กใหม่ทุกคนเนี่ยมักจะหลงกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นป่า 80% เลยนะครับ เทคนิคในการจำ map ให้ได้เนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องคอยสังเกต POI ครับ POI คือ Point of Interest หรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ที่อยู่ใน map นั่นเองนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านมีบ้านแค่หนึ่งหลัง 2 หลัง มีรถถังตรงนี้มีรถถังตรงนู้น1คันนะครับ มีรถคอนเทนเนอร์ตรงนี้ 1 คันนะครับ มีถนนแบบนี้ เราควรจะฝึกจำประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญสำหรับ map Woods เนี่ย ก็คือการจำภูมิประเทศครับ Woods เนี่ยเป็น map ที่มีภูมิประเทศเป็นป่านะครับ แล้วก็มีภูเขา ซึ่งใน Woods เนี่ยภูเขาที่สูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง map ครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะภูเขาแบบนี้ นี่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราหลงทิศหลงทางเนี่ยให้เราจำว่าเรา หันหน้าหรือเดินทางไปหาโซนภูเขาตรงกลาง map ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ซึ่งแต่ละ map เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการจำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย มัน ไม่มี minimap มาให้ เพราะฉะนั้นเรื่องจำ map เนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับจำ POI ต่างๆจำภูมิประเทศนะครับ อย่าเล่นขอบ map เกินไปนะครับ ลองฝึกเข้าไปเล่นกลาง map บ้าง เพื่อหาจุดจำใหม่ๆนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะ จำ map ได้ช้ามากๆ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแต่ขอบ map นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญและเป็นส่วนช่วยในการฝึกจำ map ได้ดีเนี่ยก็คือโหมดออฟไลน์นะครับ พยายามเข้าไปลองเล่นโหมดออฟไลน์แล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ จะปรับ bot ก็ได้หรือไม่ปรับ bot ก็ได้นะครับ ลองเข้าไปเดินสำรวจจุดต่างๆ ที่เราไม่เคยไป หรือเราไม่มีโอกาสได้ไปใน raid จริงๆนะ ลองเข้าไปดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งการจำ map เนี่ยช่วยได้หลายอย่างมากๆนะครับ ทั้งจุด loot จุดที่ไม่ปลอดภัยหรือจุดที่ปลอดภัยนะครับ เราก็ไปเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดในโหมดออฟไลน์นะครับ ซึ่งมันสามารถเล่นได้โดยที่ของเนี่ยไม่ตกนะครับ แต่เราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ loot ของออกมาได้นะครับ วิธีการที่เราจะลงไปเล่นโหมดออฟไลน์เพื่อฝึกจำ map เนี่ย อย่างแรกเลยคือเราต้องเปิด map พวกนั้นให้ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะลงไปเล่นได้นะ อย่างเช่น map Lighthouse เนี่ยผมยังไม่เปิดนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะลงไปเล่นได้ นะครับ แต่ map ที่ไหนที่เปิดแล้วเนี่ยเราก็สามารถลงไปฝึกซ้อมได้ map ที่ควรจะเล่นเป็นเนี่ยก็อย่างเช่น Wood Factory Custom Interchange นะครับที่ควรจะเล่นเป็นให้ได้นะ4 map นี้ไปฝึกกันบ่อยๆนะครับ วิธีการเข้าเนี่ยกดเข้าไปใน map นะครับ map อะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะลงไปนะครับ กด enable practice mode for this raid นะครับ ก็คือกดคลิกอันนี้เสร็จแล้วคุณไปที่ game setting ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าต่างๆนะครับ ให้คุณเซตถ้าคุณต้องการที่จะมี AI แบบออนไลน์เลยเนี่ยก็เซตแบบนี้เลย ก็คือไม่ต้องตั้งค่าเลยเป็นค่า default แบบนี้เลย อยากให้มีบอสใน map ไหมหรือไม่มีติ๊กตรงนี้ได้นะครับ หรืออยากจะเพิ่มจำนวน AI ให้มากขึ้นอ่ะก็มีถึง low medium high แล้วก็ระดับ hard เลย ซึ่งระดับ hard เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีCPU ที่แบบไม่ได้แรงมาก เพราะว่าจำนวน AI เนี่ยมันจะเยอะมากแล้วมันจะกระตุกมากๆนะครับ ก็แนะนำให้เป็น as in online นะครับ หรือไม่ก็ high ถ้าอยากได้บอทเยอะๆ ถึง high ก็น่าจะเพียงพอละ แล้วก็กดเข้าไปเริ่มเกมเลย เราไม่จำเป็นจะต้องประกันก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีมุมซ้ายล่าง มันจะเขียนว่า training อันนั้นคือเป็นโหมดที่เราใช้ฝึกซ้อมนะครับ โอเค เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการ pre-med นะครับ ซึ่งผมจะขอไม่อธิบายลงลึกถึงเรื่องตัวยานะว่ายาแต่ละอันทำยังไง เดี๋ยวค่อยไปอธิบายในคลิปหน้านะครับ แต่ว่าเทคนิคของการ pre-med เนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมมักจะใช้ประจำนะครับ ในเวลาที่ผมจะข้ามไปจุดที่ผมคิดว่าอาจจะโดนยิงได้ หรือจุดที่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ปลอดภัย หรือจุดไหนที่ผมคิดว่าอาจจะมีการบวกเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ การ pre-med ก็คือการใช้ยาก่อนนั่นเอง ใน Tarkov เนี่ยมันจะมี mechanic อันหนึ่งนะครับ ก็คือ mechanic ของตัวเลือดร่างกายของเรานี่แหละ คือถ้าเกิดว่าเราโดนยิงขาเนี่ยเราจะไม่สามารถเดินได้เลย เราจะกระเพกนะครับ เราจะแบบกระเพกเลย ซึ่งเราจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในที่โล่งหรือเรากำลังข้ามที่โล่ง สมมติว่าผมกำลังจะข้ามจากตรงนี้ไปตรงอาคารตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ pre-med แล้วผมโดนยิงขาเนี่ย ผมแทบจะทำอะไรไม่ได้ แทบจะปล่อยเมาส์เลย การ pre-med เนี่ยมันเลยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ การ pre-med ก็คือการใช้ยาตระกูลพวก painkiller ต่างๆนะครับ painkiller ก็ตามชื่อยาเลยครับ ก็คือยาแก้ปวดนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถทนกับอาการปวดหรืออาการบาดเจ็บได้ชั่วขณะนะครับในช่วงเวลาของที่ติดสถานะ painkiller นะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างการ pre-med เนี่ยอย่างเช่นผมจะข้ามไปอาคารนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าด้านขวามีศัตรูไหม หรือบนอาคารมีศัตรูที่คอยจะยิงผมหรือเปล่านะครับ ผมจะทำการ pre-med ก่อนเลย ก็คือกดใช้ยาไปก่อนเลยนะครับ จะเป็นยาอะไรก็ได้ในตระกูลของ painkiller เท่าที่คุณจะหาได้นะครับ ผมก็จะ pre-med ไว้ก่อนเลย แล้วผมก็ค่อยวิ่ง อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคสำคัญจริงๆมันก็เป็นแนวคิดแล้วกันในการระมัดระวังนะครับ การเตรียมตัวในการ pre-med ไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ซึ่งถ้าผมไม่โดนยิงเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าผมโดนยิงขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะซวยนะครับ ซึ่งการ pre-med ไว้ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้คุณได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ pre-med ก่อนที่จะวิ่งข้าม หรือการ pre-med ก่อนที่จะบวกนะครับ สมมุติว่าผมได้ยินเสียงปืนอยู่ในอาคารนี้อยู่แล้ว หรือบริเวณไกลกว่านี้นะครับ และผมต้องการที่จะเดินผ่านเนี่ย ผมก็จะ pre-med เอาไว้ก่อนเลย ก็คือกดใช้ painkiller ไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันเปลืองนะ พยายามใช้ไปเลยนะฮะ แล้วก็สังเกตดูนะครับ หลังจากที่ผม pre-med เนี่ย ผมยังสามารถวิ่งได้ถึงแม้ขาจะดำนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ pre-med หรือผมไม่ได้กินยาแก้ปวดมาเนี่ย ผมจะไม่สามารถที่จะวิ่งได้นะครับ คือมันจะตัวกระเพกนะ มันก็จะช่วยชีวิตเราได้ คือมีแล้วได้ใช้ดีกว่า มีแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งตัวยา painkiller แต่ละอันเนี่ย มันก็จะให้สถานะความนานเนี่ยต่างกันนะครับ บางตัวเนี่ยก็อยู่ได้เป็นนาที บางตัวเนี่ยก็อยู่ได้แค่ไม่กี่นาทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายในคลิปหน้านะ ประมาณนี้เนี่ย เทคนิคต่อมาก็คือการ cancel animation นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมกำลังเลือดออกนะครับ ผมจะกด heal แล้วผมก็จะกด install มันก็จะเป็นการเปลี่ยน mag ไปเลยนะครับ เป็นการ cancel animation แบบหนึ่งนะครับ กดอีกทีหนึ่งเปลี่ยนเป็น mag นี้ หรือเปลี่ยนเป็น mag นี้ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเทคนิคในการ cancel animation นะ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้กันนะครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้ เห็นไหม นี่ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนมานี้ นี่ก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นการ cancel animation เทคนิคต่อไปจะเป็นเรื่องของการ loot นะครับ หลังจากที่เรา fight เสร็จหรือเราบาดเจ็บหรือเราอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ เวลาที่เรามา loot เนี่ย เราสามารถที่จะกด heal หรือกดเติมกระสุนได้ มันจะทำพร้อมกันได้นะครับ มันสามารถที่จะใส่กระสุนในระหว่างที่เรากำลัง search ของได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำเวลาที่เรา loot ของเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเรา loot เนี่ย เราสามารถที่จะกด heal ได้ด้วย อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเราจะกด search นะครับ แล้วเราก็จะกดผ่าตัด ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมแขนขาดนะครับ แล้วก็ขาขาด ซึ่งผมจะ loot ไปแล้วก็กด double click ที่ผ่าตัดนะครับ ซึ่งมันก็จะทำงานคู่กันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำแยกกันนะครับ ไม่ต้องทำทีละอย่างเนี่ยสามารถ loot แล้วก็สามารถกดใช้ยาหรือผ่าตัดอะไรไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เทคนิคอีกอันหนึงนะครับ เวลาที่เราเลือดออกทั้งตัวนะ แล้วเราพยายามที่จะกด heal ทีละส่วนทีละส่วนเนี่ย ในระหว่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดึงกระสุนใส่ได้ยกตัวอย่างเช่นเรา double click ที่ heal พอมัน heal ไปแล้วเรากดกระสุนใส่ มันจะเป็นการ cancel animation เลย แล้วมันก็จะ heal ส่วนอื่นไป แล้วเราก็ดึงใส่ต่อนะครับ ดึงใส่ไปเรื่อยๆ ดึงใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมว่ามันจะ heal ส่วนต่างๆ ไปเรื่อยๆ นี่ประมาณนี้นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการที่เราเนี่ยเห็นไหมเต็มพอดีนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการที่เราแบบว่าต้องมาฮิวทีละส่วน แล้วก็ต้องมานั่งใส่แม็กด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เร็วกว่าเดิมนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับ เวลาที่เรา loot เนี่ย อีกสำคัญหนึ่งก็คือการใช้คีย์ลัดนั่นเอง การใช้คีย์ลัดในการดึงของใส่ตัวเร็วๆเนี่ยก็คือการกด ของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะดึงใส่ตัวเนี่ยให้เรากด alternate นะครับแล้วกดคลิกซ้ายแล้วก็คลิกที่ของที่เราจะใส่นะครับ อย่างเช่นอันนี้หรือเป็นพวกปืนกด alternate เหมือนกัน มันจะใส่ตัวทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะดึงของ ที่มีอยู่ ตรงตัวศัตรู หรือตัวศพอะไรต่างๆ ดึงของเข้าโดยอัตโนมัติเนี่ย เราต้องกด Ctrl ค้าง แล้วก็กดคลิกซ้าย นะครับ แล้วก็คลิกที่ของ มันก็จะเข้ามาในนี้แทน เข้ามาในตัวหรือเข้ามาใน rig หรือในกระเป๋าแทน ถ้ากดคลิกที่ของที่อยู่ในกระเป๋า แล้วก็คลิกใส่เนี่ย มันก็จะเป็นการ ดึงของออกจากกระเป๋าไปเข้าที่ตัว สล็อตที่มันอยู่ตรงอื่นแทนนะครับ อีกทีก็เป็นการดึงเข้าประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคในการ loot ของเร็วๆนะครับ นี่กด alternate จากในกระเป๋ากด alternate ก็จะเข้ามาในนี้นะครับกด alternate แล้วคลิกนะ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือเทคนิคการเปลี่ยน scope นะ ระหว่าง holo หรือ Red Dot หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเป็น scope หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มาเปลี่ยนมาเป็นใช้อีกอันหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้ animation ในการเปลี่ยน หรือเป็นการ cancel animation นั่นเอง อย่างเช่น ถ้าผมจะเปลี่ยนอันนี้ มาเป็น Spectre 1x4 อันนี้นะครับ ถ้าปกติเนี่ยผมก็จะต้องดึงอันนี้ออกแล้วก็ค่อยใส่อันนี้แทนใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมกด Ctrl แล้วคลิกซ้าย มันก็จะดึงออกเห็นไหมมันจะมี animation อยู่ แล้วผมก็เอานี้มาใส่ เห็นไหมมันก็จะมี animation ซึ่งมันจะค่อนข้างช้านะครับ อีกเทคนิคที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือ ให้เราถ้าเรามี 2 ปืนนะ ถ้าเรามี 2 ปืน หรือเราจะใช้มีดก็ได้ แต่ถ้าเรามี 2 ปืนเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นอีกปืนหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็นอีกปืนอย่างนี้นะ แล้วเราก็ดึงอันนี้ใส่ แล้วก็เอ้ยดึงนี้เก็บ ดึงอันนี้เก็บนะครับ แล้วก็ดึงนี้ใส่ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปืนหนึ่ง ประมาณนี้ อันนี้คือแบบเร็วๆ cancel animation แบบเร็วๆนะครับ หรือในกรณีที่ cancel animation อีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ได้ในการเปลี่ยนแม็กนะครับ ก็คือ ถ้าเราปืนนี้เนี่ยเรามีปืนมีกระสุนที่น้อยอยู่นะครับ แต่เราไม่มีเวลาที่จะ reload เพราะว่าศัตรูเข้ามาใกล้แล้วเนี่ยให้เราเปลี่ยนมาเป็นปืนนี้ แล้วก็กดเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กดคลิกขวา install กับ Mac ที่เรามีอยู่ มันก็จะ install ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการ cancel animation ในการ reload ไปเลยนะครับ เพื่อเตรียมพร้อม ยิงปืนนี้ กระสุนหมดปุ๊บ เราเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็ cancel อย่างนี้ แล้วใช้อันนี้ยิงไปแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ยิงได้ต่อ นะครับ อะไรประมาณนี้ นี่คือการ cancel animation ของเกมนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักในเกมนี้เนี่ยมีผลต่อการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อเสียของน้ำหนักก็คือการ peek เนี่ยมันจะช้าลงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ ซึ่ง วิธีที่ดีที่สุดในการเบาน้ำหนักเนี่ยก็คือการทิ้งกระเป๋า ถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์ผมเนี่ยสังเกตดูว่าเวลาก่อนที่ผมจะ fight เนี่ยผมมักจะ ทิ้งโหลดน้ำหนักของผมออกนะครับ อย่างเช่นทิ้งกระเป๋าออกก่อนเลย ลดน้ำหนักไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้ สมมุติว่าน้ำหนักของผมมีอยู่ที่ โดยประมาณนะ สมมุติว่าน้ำหนักผมเนี่ย มีอยู่ที่35แต่ถ้าผมทิ้งกระเป๋าลงเนี่ย ถ้าผมทิ้งกระเป๋าลง น้ำหนักผมจะเหลือ 22 ซึ่งมันจะทำให้ movement ในการเดินในการวิ่งอะไรของผมเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ peek ได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ มันจะไม่หน่วงพูดง่ายๆ inertia ของตัวเราเนี่ยมันจะน้อยลง ซึ่งมันจะช่วยในการที่เราแบบPVP ได้แบบดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้น้ำหนักเนี่ยมีผลเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ fight เนี่ยพยายามตรวจสอบน้ำหนักของตัวเราให้ดีนะครับว่ามันหนักมากน้อยแค่ไหน ยิ่งหนักเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งเวลาวิ่งเนี่ยมันก็ยิ่งกิน stamina เยอะนะครับ ยิ่งกิน stamina เยอะ แล้วก็ ทำให้เราแบบ peek ช้าด้วย แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย การยกปืนเนี่ยก็ช้าลงด้วยนะครับ พยายามสังเกตน้ำหนักตัวเองดีๆ ซึ่งการกดทิ้งกระเป๋าคีย์ลัดเนี่ย ก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งนะครับ จะสามารถ มากดทิ้งตรงนี้ก็ได้นะครับ กดคลิกขวากด discard ตรงนี้ก็ได้ หรือจะตั้งเป็นคีย์ลัดก็ได้ ซึ่งผมตั้งเป็นคีย์ลัดนะครับ ซึ่งคีย์ลัดของผมเนี่ยก็คือ มันจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึง มันจะเขียนว่า drop backpack ซึ่งถ้าอันเดิมเนี่ยน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าอันเดิมเป็นอะไร XX หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ของผมเนี่ยเป็น cap lock X นะครับ เพราะว่า X ตัวของผมเนี่ยไปพ่วงกับตัวอื่นด้วย ผมก็เลยเอา cap lock มาพ่วงเอาไว้อีกที จะได้สามารถใช้ได้นะ ประมาณนี้ ซึ่งก็สามารถกดใช้ได้เลย มันก็จะทิ้งกระเป๋าทันที อะไรประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงที่สำคัญนะครับก็คือการคำนวณค่าสถานะต่างๆ ของตัวเองนะครับ พยายามสำรวจค่าสถานะต่างๆ ของตัวเองให้ดีนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย เราสามารถกดแท็บนะ แล้วก็กดไปที่ Help แล้วก็เช็คได้ ว่ามีอะไรอยู่บ้าง หลักๆที่จะต้องเช็คเนี่ยก็คือพวกสถานะของน้ำแล้วก็อาหารนะครับ ต้องเช็คให้ดีนะ อย่าให้มันขาด เพราะว่าถ้าเราขาดน้ำหรือขาดอาหารเนี่ย มันอาจจะทำให้เราแบบเสียเลือดแล้วก็ตายได้นะครับ แล้วก็มันจะทำให้stamina ของเราเนี่ยไม่รีด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องคอยระวังนะ อันตรงนี้ อีกอันนึงที่ต้องสนใจมากๆเลยก็คือสถานะของ Painkiller นะครับ ซึ่งเราใช้ Painkiller ไปเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีเลขบอกนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานะสีฟ้าตัวนี้ที่สำคัญสำคัญนะ เวลามันจะนับถอยหลังเห็นไหม เหลืออีก 3 นาที เหลืออีก3นาทีที่เราสามารถใช้ painkiller ได้ ซึ่งใน 3 นาทีนี้เนี่ย เราก็ต้องคอยสังเกตนะครับว่า 3 นาทีนี้เราควรจะทำอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเหลือสถานะ painkiller อีกประมาณ 10 วินาที สมมุตินะครับ เหลืออีก 10 วินาที เราก็ไม่ควรที่จะวิ่งข้ามที่โล่งหรือวิ่งเข้าหาศัตรูนะครับ เพราะมันอาจจะไปหมดตรงในระหว่างที่เรา fight ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย บาดเจ็บแล้วก็ขากระเพกแล้วก็อาจจะทำให้การ fight เนี่ยเสียเปรียบได้นะครับ พยายามสังเกตตรงนี้ไว้ให้ดีๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน โอเค เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆ มันยังมีเทคนิคอีกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย แล้วก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมชอบ Tarkov นะครับ เพราะว่ามันมี learning curve ที่สูงมาก แล้วก็มีเทคนิคนั่นนี่ให้เราได้ฝึกฝนกัน และสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าขอยินดีต้อนรับสู่ Tarkov นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อนะ หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ แล้วก็หมั่นหาความรู้บ่อยๆนะครับ สักวันหนึ่งจะมี raid ที่เป็นของเราแน่นอนครับ และก่อนจากกันไปเนี่ยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ที่สนับสนุนช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเป้นะครับบอส น้องกันนะครับ คุณเอม คุณเชนนี่ แล้วก็น้องเซฟนะครับ แล้วก็โซลิเต้6447 ลำดวน 3256 คุณ TSXDDD นะครับ คุณการ KW คุณชิลลิงบอย คุณเด็กสเตอร์ และคนสุดท้ายคุณสถานันนะครับ จะมากจะน้อยเนี่ยมันมีความหมายกับผมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเอาความรู้มาฝากกันอีก See you ครับ